สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมนิวจากรายการ New Science นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคลิปนี้ผมมารีวิวอะไร สิ่งที่เราจะมาพูดในวันนี้เนี่ยเราขออนุญาตเปรียบเทียบไว้นิดนึงระหว่างรุ่นเก่าๆนะครับหรือว่าไฟสมัยเมื่อก่อนที่ใช้กันในยุคประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว นี่คือ NanlitePavoTube หก ซี แล้ว อันนี้กับอันนี้ไซส์ต่างกันเยอะเลย จริงๆไฟตัวนี้เป็นตัวที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับ inewch มานับไม่ถ้วนแล้วนะครับ มันเป็นแบบ อาร์ จี บี ปรับแสงสีได้นะครับ เราเลือกสีได้ว่าเราจะปรับเฉพาะสีน้ำเงินก็หมุนความเข้มไป แดงเขียวอยากได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะเอาเบาก็ได้เอาแรงก็ได้ ปรับได้ค่อนข้างเร็ว อยากจะเอาแดงไปผสมสีน้ำเงิน มันก็ออกเป็นโทนม่วงๆนะครับ และฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นการเลือกว่าอยากได้แสงสีขาว อยากได้แสงสีเหลือง หรืออยากจะเอาขาวผสมเหลืองก็ได้ คุณจะต้องใส่แบตเตอรี่ก้อนเท่านี้ เบลอเลยนะ ก้อนใหญ่มากเลยนะ อันนี้มันของปลอมอยู่แล้ว ของปลอมเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ของแท้ก็เป็นหลักพันบาท มันจะทำให้ไฟของเราเนี่ยมันหนักมาก แล้วมันก็รั้งน้ำหนักกันเอง หรือถ้าใครไม่อยากใช้ระบบแบตเตอรี่ ก็ต้องใช้อันนี้ครับ อันนี้คืออะแดปเตอร์ คุณซื้อไฟชุดนี้เซ็ตแล้วประมาณ สี่พัน กว่าบาท แล้วก็อะแดปเตอร์นี้ไม่ได้แถมฟรีนะครับ ก็ประมาณ สี่ห้าร้อย ผมก็งงเหมือนกัน ทำไมเขาไม่แถม ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ย จริงๆตัวนี้ก็รองรับการใช้ผ่านรีโมทด้วยนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อบลูทูธผ่านแอปพลิเคชันอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เราจะมาพูดถึงนี่เลย NanlitePavoTube ทู หก ซี คือมันเหมือนกับกระบองยามจริงๆนะครับ ที่มีแต่ไฟสีแดงๆรอบทิศทางอะสิ่งที่ไม่เหมือนคือตัวนี้ก็เป็น อาร์ จี บี ถือง่ายจะจับด้านไหนก็ได้นะครับ มีรูต่อน็อต คุณก็ไปซื้อไอ้ไฟแท่งๆแบบนี้หลายๆอันเลย ต่อกันไปเรื่อยๆ ต่อกันไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วคุณจะได้ไฟงานวัดหนึ่งอัตราครับ <laughs> แบบที่ผมชอบใช้สมัยเมื่อก่อนนั่นแหละ ขึ้น insert ให้ดู ผมเรียกว่าไฟงานวัด ความแตกต่างคืออันเนี้ยมันแท่งละ สามพันหนึ่งร้อย บาทคุณผู้ชม ถามว่าแพงไหมแพง แต่ว่าทำไมมันทำได้เยอะกว่า ตินิดนึงแล้วกัน มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดในโลกหรอก ก็คือเวลาเราจะเปิดเครื่องเราจะต้องกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ค้างไว้ชึบแล้วเราจะเห็นว่าจะมีคำว่า Nanlite ค่อยๆขึ้นมาทีละตัว ซึ่งเราจะต้องรอให้มันครบทุกตัวก่อน มันถึงจะเปิดไฟขึ้นมารวมถึงเวลาปิดด้วยครับ เราจะต้องรอให้ครบทุกตัวก่อน นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมขอตินิดนึงว่ามันเสียเวลาครับ มันเสียเวลาตรงที่ปกติแล้วแหละจะเปิดไฟผมเปิดไว้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดเปิดได้เลยฮะ หรือว่า อาร์ จี บี เปิดสีแดงไว้ ปิดเปิดได้เลยฮะ ชึบใช้เวลาแป๊บเดียวครับ มันก็สะดวกกว่า มันก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้รวดเร็วกว่า ไปทำอย่างอื่นได้ง่ายกว่า เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าแบตเตอรี่ให้มา สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์สามารถที่จะชาร์จไฟกลับเข้าไปได้ รองรับไฟ ห้าโวลต์ สอง แอมป์ ก็คือ สิบ วัตต์นั่นเอง คุณไม่จำเป็นต้องไปเสีย ห้าร้อย หกร้อย คุณใช้แค่ Type C ซึ่งก็มีแถมมาให้ในกล่อง ไอ้ที่เด็ดกว่านั้นคือคุณสามารถที่จะเสียบชาร์จไปด้วย แล้วก็เปิดไฟพร้อมกันไปด้วยได้ นั่นแปลว่าคุณจะถ่ายทอดสด แปด ชั่วโมงก็ได้ คุณจะถ่ายรายการ สิบหก ชั่วโมงก็ได้ ใครใช้ไฟสีๆอย่างเช่น สีแดงเพียวๆอะไรอย่างนี้นะครับ สีน้ำเงินเพียวๆ สีเหลืองเพียวๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้ในการแสดงผลด้านสีแบบ Hue Loop ก็คือวนสีไปเรื่อยๆ จริงๆโหมดนี้เนี่ยผมใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมดที่น่าสนใจ และก็สามารถสร้างสีสันให้กับงานเราได้ เราจะเห็นว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะวนจากสีเขียวไปสีฟ้า ไปสีม่วง ไปสีแดง ไปสีเหลือง คือมันจะวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถตั้งความแรงของสีนั้นๆได้โดยการกดสวิตช์ครับแล้วก็บวกไปเลยครับตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงนู่นนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ Hue Loop หรือการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีระยะเวลาการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที หรืออาจจะไหลไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยเขาจะย่อว่า เอส พี ดี เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ สอง วินาทีไฟมันก็จะเป็นแบบในเทคแบบนี้แหละครับกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบนี้เลย ไปจนถึงช้าสุดก็คือ สามสิบ วินาทีครับ วิบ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 วับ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 วิบโอ้
ในระหว่างตัดต่อในจอนั้นนะครับผมก็ได้ทำการถ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมลืมเอฟเฟกต์อันนึงไปโดยเราสามารถที่จะเลื่อนไอตัวโหมดเอฟเฟกต์เนี่ยไปได้เรื่อยๆนะครับลองกดบวกไปดูชึบจะเป็น ซี ซี ที loop นะครับก็คือเขาจะเปลี่ยนแสงขาวแสงเหลืองวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเคลองไปดูเอฟเฟกต์ถัดไปเอฟเฟกต์อันนี้เป็น INT loop นะครับเป็นการเพิ่มความสว่างจากศูนย์ไปร้อย ร้อยไปศูนย์อย่างนี้เรื่อยๆนะครับอ่ะไปดูกันที่โหมดถัดไปครับจะเป็น ซี ซี ที Flash นะครับก็คือไฟแสงสีขาวเนี่ยแหละกระพริบไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์เลื่อนเมนูมาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเควินของแสงไฟได้นะครับไปกันที่โหมดถัดไปกันดีกว่าครับ Hue Flash เป็นสีสีเนี่ยแหละเราสามารถเลือกได้จะให้กระพริบเป็นสีอะไรแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเลขไปได้เลยครับมาที่ค่าสองร้อยนี่จะได้เป็นสีฟ้าน้ำเงินแล้วเห็นไหมครับแล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ถัดมานะครับนั่นก็คือ Storm นะครับจำลองว่ามีฟ้าผ่าฟ้าลงอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับแล้วก็สุ่มการกระพริบไปเรื่อยๆบางทีก็กระพริบสามครั้งกระพริบสองครั้งบางทีก็หนึ่งครั้งบางทีก็สี่ครั้งเห็นไหมครับลองไปดูกันที่อันถัดไปนี่คือเอฟเฟกต์ Police Car นะครับหรือว่าไฟไซเรนของตำรวจนั่นเองจำลองเหตุการณ์ว่ามีตำรวจมาจอดหน้าบ้านอะไรอย่างนี้เนาะเราก็สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้นะครับเราสามารถเลือกได้เป็น อาร์ บี ก็คือ Red กับ Blue นะครับเราเปลี่ยนได้นะเป็น Blue กับ White ก็ได้ R B W ก็คือ Red Blue White สามสีแบบนี้ก็ได้ เออเออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับอ่ะปกติเราตั้งเป็น Red Blue ไว้นะครับ เพราะว่าไฟตำรวจบ้านเราก็สองสีนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ทีวีครับ ก็คือเหมือนว่าจำลองว่ามีคนดูทีวีอยู่อะไรเงี้ยนะ เหมือนเป็นแสงวูบวาบเวลาเราดูละครหรือดูโฆษณาอะไรเงี้ยนะครับ เออลองมาปรับกันได้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ปาปารัสซี่ครับคุณผู้ชม อ่ะก็คือเหมือนว่าเราไปอยู่ในงานกาล่าหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆ แล้วจะมีแบบช่างภาพรัวแฟลชอะไรเงี้ยนะ เหมือนกับคนโดนถ่ายรูปอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ ไปกันที่อันถัดไปครับ นี่คือ Candle แสงเทียนหรือจำลองไฟที่กำลังลุกโชนอยู่บนไม้ที่เราก่อฟืนก่อไฟไว้อยู่นะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์ดิสโก้ครับ ก็คือเหมือนไฟปาร์ตี้ไฟในผับอะไรอย่างนี้เนาะ ในกรณีที่เรากำลังสังสรรค์กับเพื่อนๆอยู่นะ เราก็ใช้โหมดนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อไฟจากคลองถมอะไรอย่างนี้เนาะ มีเอฟเฟกต์อันนึงครับที่ผมเอาไปใช้ในงานรีวิวนะครับ เหมือนเป็นการจำลองการจุดพลุอะไรเงี้ยในเทศกาลต่างๆนะครับ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แล้วก็กระพริบครั้งหนึ่งบ้าง สองครั้งบ้าง สามครั้งบ้าง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีถัดไป เหมือนเราไปอยู่ในงานนั้นๆนะครับ ก็เอาไปใช้ตกแต่งชงตกแต่งฉากได้ แล้วก็กลับมาที่อันเดิมแล้วนั่นก็คือ Hue Loop นั่นเองนะครับ ก็คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แบบที่เราพูดถึงในคลิปที่กำลังตัดอยู่ด้านหลังตรงนู้น โอเค ไปดูคลิปที่เราถ่ายไว้ก่อนหน้านี้กันต่อเลย
เราจะกดโหมดไปอีกครั้งหนึ่งจะกลับมาที่ไฟแสงสีขาวแล้วซึ่งไฟแสงสีขาวไฟแสงสีเหลืองเนี่ยจะเป็นโหมดที่หนึ่งนะครับอันนี้คือโหมดแรกสุดเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาปรับความแรงของแสงนั้นๆได้นี่แสงสีขาวเนี่ยผมปรับไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครอยากจะปรับอุณหภูมิสีอุณหภูมิแสงนะครับให้เรากดสวิตช์มาที่คำว่า ซี ซี ที แล้วก็ลองปรับค่าแสงดูนะตอนนี้เราอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เคลวินก็คือแสงสีขาวแบบนี้เราลองปรับลดลงมาอ่าเป็นตัวเลข สองพันเจ็ดร้อย เคลวินก็จะเป็นแสงสีเหลืองแบบนี้อ่านั่นแปลว่าเราสามารถเอาไฟตัวนี้เนี่ยไปหยอดไว้ในฉากส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้การ grading สีการถ่ายทำเนี่ยมันง่ายขึ้นเราปรับเคลวินให้ตรงกันมันก็ทำงานสะดวกกว่าสมมุติว่าผมมีไฟอันนี้ดวงเดียวแล้วผมจะปิดไฟหลักเพื่อที่จะสาธิตว่าตอนนี้เป็นตอนคืนปิดเลยฮะสตูดิโอเราไม่มีแสงไฟแล้วเห็นไหมครับผมหันไฟไปทางอื่นก็คือหน้าผมก็มืดหายไปเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราเร่งความสว่างล่ะสมมุติว่าผมจะเร่งไฟให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ตั้งไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊บโอ้โหสว่างจัดๆครับคุณผู้ชมดูสิสามารถที่จะใช้ถ่ายงานได้แล้วนะเห็นไหมฮะว้าบไล่แสงไปแบบนี้อ่ะเอามืออีกมือรับต่อว้าบนี่เห็นไหมสมมุติว่าเป็นตอนกลางวันอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะใช้แสงที่มันแรงขนาดนั้นปรับลดลงมาให้มันเป็นแบบเติมไฟนิดนึงลดเงาลดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าแสงที่ออกจากไฟตรงนี้นะครับมันจะค่อนข้างนวลนวลนุ่มๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีไอตัวพลาสติกเนี่ยอยู่ตรงนี้คอยทำให้แสงเนี่ยมันไม่แข็งมันก็เสมือนว่าเป็น softbox อยู่นิดหนึ่งนะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับให้มันเป็นแบบสีสีเดียวล่ะทำยังไงกดคำว่าโหมดครับชึบ อ่ามันจะเข้ามาในคำว่า เอช เอส ไอ สมมุติว่าเราอยากจะปรับไปใช้แสงสีแดงปรับไปได้เลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวเลขอะไรเอ่ยเป็นสีแดง อ่าลองหาดูครับอ่ะไปไปเรื่อยๆสามร้อยก็ยังไปได้อยู่โอ้ ไปจนถึงตัวเลข ชึบชึบชึบ สามห้าเก้าครับคุณผู้ชมซึ่งเนี่ยแหละคือข้อแตกต่างเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาหาค่าสีตรงนี้มันจะต้องจดจำเราอยากได้สีแดงเราจะต้องหมุนมาที่ตัวเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถ้าปรับเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะออกเป็นเหลืองๆนิดนึงแล้วเห็นไหมครับรอบหน้าเนี่ยถ้าเกิดอยากได้สีแดงเนี่ยจะต้องเลขนี้เท่านั้นเพราะว่าถ้าเลขมันผิดปุ๊บมันก็จะไม่ได้สีสีเดิมแล้วนะครับไปเลยเพ่ไปเลยเพ่ซ้ายเลยเพ่ซ้ายทางนู้นครับซ้ายทางนู้นครับผมยังคิดว่ามันเหมือนกระบองยามเลยอะเออเห็นไหมครับว่ามันก็สามารถเติมสีสันที่ฉากข้างหลังได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราปรับไฟเดิมเป็นสีน้ำเงินและเอาสีแดงเติมเข้าไปก็พอจะสู้กันได้อยู่กลายเป็นว่าฉากของเราเนี่ยเป็นเหมือนแบบรายการ battle รายการมวยนะมีฝั่งแดงฝั่งน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเอาเป็นว่า NanlitePavoTube ทู หก ซี ตัวนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหาซื้อได้แล้วร้านพี่เบสเทพแกดเจิตนะครับก็มีเว็บไซต์มี Facebook มี store ออนไลน์ใน Lazada ซื้อไปแล้วจะดีไซน์เอาไปใช้งานกันอย่างไรนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจตอนนี้ก็มีของพร้อมที่จะจัดจำหน่ายทันทีอย่าลืม Nanlite ถึงแม้ว่าชื่อจะเหมือนคนไทยแต่ก็ไม่ใช่ของคนไทยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ